สวัสดีครับทุกท่านมาพบ เจอกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะนำบอนสีสวยๆมาให้ทุกท่านนั้นได้เอฟไปเข้าสวนกันเด้อครับผม นี่ครับมาเริ่มกันที่วัวแดงนะครับผมซึ่งอันนี้จะเป็น บอนชมพูที่ สวยไปอีกรูปแบบหนึ่งนะครับเป็นบอนบ้านๆที่เลี้ยงง่ายๆนะครับผมกระถางนี้ ถ้านับต้นเล็กนะครับรวมๆแล้วประมาณ20ต้นได้นะครับผมกระถางนี้จะขายอยู่ที่350รวมส่งนะครับผมเป็นฟอร์มกอเนาะเผื่อใครอยากเอาไปตั้ง สวยๆนะครับผมถ้าให้โดนแดดอีกสักหน่อยนะครับสีเขาจะเข้มขึ้นนะครับผมเนื่องจาก ต้นนี้มีการแตกกอก็เลยเอาไว้ในร่มนะครับผม ไปต่อกันที่กระถางอื่นๆกันต่อนะครับผมนี้มีบอนสีลูกไม้ ที่เป็นไม้กาบนะครับเป็นไม้ ลูกไม้กาบเก่านะครับผมตัวนี้ นี่ครับลูกไม้ตัวนี้จะมีความพิเศษตรงที่เขาจะมีขอบ ตรงบริเวณใบนะครับผมนี่ เป็นบอนแปลกๆที่ นี่ครับเป็นบอนแปลกๆที่บางคนอาจจะชอบสะสมบอนเก่าตัวนี้นะครับผม นี่ครับบอนเป็นบอนเก่าไม่มีชื่อนะครับผมจะเรียกว่าเป็นบอนลูกไม้บอนกาบแล้วกันนะครับผม กระถางนี้นะครับผมมี หนึ่งต้นก็จริงนะครับแต่ว่าก็เป็นบอนที่หายากมากๆนะครับที่สวนก็มีแค่กระถางเดียวเท่านี้นะครับกระถางนี้จะขายอยู่ที่200รวมส่งเท่านั้นนะครับผมอันนี้คือกระดูกของเขานะครับจะเป็นสีชมพูสวยนะครับผมมีเอกลักษณ์ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ สะดือตรงนี้ก็เป็นสีชมพูนะครับ ไปต่อกันที่กระถางอื่นกันต่อนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมถ้าเป็นมือใหม่ก็จะมองว่าเป็นบอนสีฮกหลงนะครับจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับผมอันนี้เป็นขุนสีคชคงนะครับผม สีเขาจะเข้มแล้วก็ สีเขาจะเข้มเป็นออกแดงนะครับผม นี่ครับ การกัดสีก็คล้ายๆฮกหลงเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูกับฮกหลงนะครับ นี่ครับฮกหลงนั้นจะออกเป็นสีชมพูอย่างนี้นะครับผม นี่ครับ ดูสีเขาเทียบกันนะครับผมนี่ ตัวนี้จะออกแดงเห็นไหมครับผมตัวนี้จะออกชมพูจ๋าๆเลยนะครับผม นี่ แล้วก็ ตัวนี้กำลังกัดสีมาแล้วตัวนี้มีหัวนะครับผมอีกอย่างหนึ่งที่ลักษณะการดูนะครับก้านเขาจะเข้มแล้วก็มีสะพานวิ่งนะครับผมแต่ว่าฮกหลงนั้นจะเป็นก้านสายบัวปอกนะครับผม นี่เห็นไหมครับ ที่ทางสวนนั้น มีกระถางนี้นะครับที่จะมานำเสนอวันนี้นะครับผมเป็นสะสมตระกูลฮกหลงก็นิยม เก็บนะครับผมกระถางนี้ มีอยู่ต้นเดียวก็จริงนะครับแต่หัวค่อนข้างที่จะใหญ่ดูจากสีเขาเป็นหลักนะครับการกัดสีของเขานะครับกระถางนี้จะขายอยู่ที่300รวมส่งนะครับเป็นต้นแม่นะครับผม สำหรับฮกหลงนั้น กระถางนี้เป็นต้นแก่จัดเป็นไม้คัดนะครับผมเป็นไม้คัดแบบ กัดสีชมพูสวยๆออกมานะครับผมจำนวนต้นไม่เยอะก็จริงนะครับผมแต่ว่าเป็นได้หัวใหญ่มากๆเลยนะครับผมกระถางนี้มี4ต้นจะขายอยู่ที่450รวมส่งนะครับผมเนื่องจาก เป็นต้นที่คัดแล้วก็เป็นต้นที่แก่จัดนะครับผม ได้4ต้นแบบ ต้นแม่พันธุ์นะครับผมสำหรับฮกหลงนะครับ แล้วก็ไปดูกันกระถางอื่นนะครับผม มาต่อกันที่มัคควานรังสรรค์นะครับผม มัคควานรังสรรค์กระถางนี้ค่อนข้างที่จะสีแจ่มดีมากๆเนื่องจากเขามีหัวใหญ่แล้วก็เป็นฟอร์มกอนะครับ กระถางนี้มีอยู่ 5-6 ต้นนะครับผมจะขายอยู่ที่400รวมส่งนะครับ ใครที่อยากเอาไปเลี้ยงต่อก็ลองพิจารณาดูนะครับเนื่องจากเขา ฟอร์มเขาเริ่มได้แล้วนะครับผมถ้า ใหญ่ขึ้นไปกว่านี้นะครับราคาก็จะขยับขึ้นไปอีกนะครับผม มาดูกันที่ลูกไม้กระถางนี้กันนะครับผม ลูกไม้กระถางนี้แก่จัดแล้วนะครับผมเห็นไหมครับ นี่ออกดอกแล้วนะครับผม ตัวนี้จะเป็นเม็ดขาวนะครับผม พื้นเขียวเม็ดขาว นะครับ ถ้าแก่ไปนะครับผมก็จะมีหูใต้ใบนะครับสำหรับ ลูกไม้ตัวนี้นะครับผมกระถางนี้จะขายอยู่ที่250รวมส่งนะครับได้ต้นเดียวก็จริงนะครับแต่ว่าได้ไซส์แม่พันธุ์ไปเลยนะครับผมที่เขานิยมเอาดอกไปผสมก็ตรงนี้แหละครับผมต้นที่แก่จัดเขาจะออกดอกนะครับผม ไปต่อกันที่บอนสีใบเรียวยาวดีกว่านะครับ มาต่อกันที่บอนสีรณพัฒน์นะครับผมบอนสีรณพัฒน์นั้น จะเป็นบอนที่มีหูใต้ใบมีเอกลักษณ์นะครับผมอันนี้เป็นไซส์แม่พันธุ์ที่แก่จัดแล้วนะครับผม นี่ครับเขาจะมีช่อหูใต้ใบอย่างนี้เลยนะครับ นี่ กระถางนี้มีอยู่3ต้นใหญ่นะครับเป็นไซส์แม่พันธุ์นะครับ จะขายอยู่ที่800รวมส่งนะครับผมได้ต้นแม่พันธุ์ไปเลยนะครับมีหัว นี่ครับ ลูกค้าที่สะสมไม้เรียวยาวนะครับผม นี่ครับก็ ลองพิจารณาดูนะครับ มาต่อกันที่บอนสีเพชรพันล้านนะครับผม กระถางนี้เริ่ม กัดสีมาแล้วนะครับผมเป็นเม็ดสวยมากๆเลยนะครับเม็ดชมพูมาแล้ว นี่ จะให้ดูฟอร์มเขาก่อนนะครับผมเป็นฟอร์มกอนะครับ กลางนี้มีด้วยกันถึง8ต้นนะครับผมขายอยู่ที่600รวมส่งนะครับผมเผื่อใครอยากได้เพชรพันล้านไปเลี้ยงนะครับผม บอนสวยๆตัวนี้กับบอนสวยๆตัวนี้ถ้าไม่มีหัวนะครับเขาจะยังไม่กัดสีนะครับแต่ว่าถ้ากัดสีมาอย่างนี้แสดงว่าเป็นบอนมีหัวนะครับกัดสีค่อนข้างที่จะยากพอสมควรนะครับสำหรับบอนสีเพชรพันล้านนะครับ ไปต่อกันที่กระถางอื่นๆกันต่อดีกว่านะครับ วันนี้นะครับผมจะมีบอนบ้านๆมานำเสนอนะครับผม วันก่อนมีคนถามเจ้ากรุงเดนมาร์กไปนะครับผมแล้วก็เจ้ากรุงไกเซอร์นะครับวันนี้มีบอน2ตัวนี้แล้วก็เป็นฟอร์มกอทั้งสองเลยนะครับผมเริ่มต้นกันที่เจ้ากรุงเดนมาร์กกันนะครับผม เจ้ากรุงเดนมาร์กนั้นจะไม่มีจุดเห็นไหมครับผมเจ้ากรุง ไกเซอร์เขาจะมีจุดเม็ดชมพูอย่างนี้นะครับผม ก็เป็นบอนโบราณเก่าแก่อีกตัวหนึ่งที่ผู้คนให้ความสนใจนะครับถ้าเป็นฟอร์มกอแล้วนะครับผมชอบเอาไปปลูกประดับเพราะว่าชื่อเขาก็เพราะดีนะครับผมเนาะ นี่ครับเป็นไม้โบราณตัวหนึ่งที่เลี้ยงง่ายและก็ไม่ต้องเอาใจใส่มากนะครับผมแค่เลี้ยงไว้ก็สวยแล้วนะครับผมสำหรับบอนตัวนี้นะครับผมกระถางนี้นะครับเป็นฟอร์มกอนะครับมีประมาณ20กว่าต้นนะครับผมจะขายอยู่ที่400รวมส่งนะครับเป็นฟอร์มใหญ่นะครับผมเป็นไซส์ตั้งแม่นะครับผม สำหรับ มาดูต้นนี้นะครับผมกระถางนี้ค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆนะครับผมอันนี้เป็น เจ้ากรุงไกเซอร์นะครับผมเห็นไหมครับ ดูจากดอกเขาเป็นหลักนะครับว่าเขาแก่จัดไหมครับผมนี่ คนที่ชอบผสมครับ จะชอบเอาต้นที่แก่จัดๆอย่างนี้นะครับไปเลี้ยงต่อนะครับเป็นไซส์แม่นะครับผม นี่ครับเจ้ากรุงไกเซอร์นะครับผมกระถางนี้ โอ้โหนะครับผมกระถางนี้ดกมากๆนะครับผมมีประมาณ30กว่าต้นนะครับผมเนื่องจาก เป็นหน่อที่แตกขึ้นมาแบบเพียบเลยนะครับผม นี่ครับขึ้นมาเต็มกระถางเลยนะครับ นี่ครับดูรอบกระถางดูนะครับผมกระถางนี้ มีอยู่ประมาณ30กว่าต้นจะขายอยู่ที่450รวมส่งเท่านั้นนะครับผมถ้าใครสนใจไม้บ้านๆเพื่อเอาปลูกประดับก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับเนื่องจากตัวนี้นะครับผมเวลาเขากัดสีนะครับผมเขาจะสวยมีเอกลักษณ์ของเขานะครับผมเห็นไหมครับเขากัดสีมาแล้วนะครับผม นี่ครับเอาเป็นว่าถ้าใครสนใจต้นไหนหรือว่ากอไหนเป็นพิเศษก็สามารถที่จะ ทักไลน์มาก็ได้หรือว่าโทรมาสอบถามก็ได้นะครับผม สำหรับคนที่รักบอนสีก็ค่อยๆดูไปแล้วค่อยสะสมไปก็ได้นะครับผมใครชอบตัวไหนที่ เราคิดว่า ไปตั้งตัดกับต้นที่เรามีอยู่แล้วไปตั้งผสมกับต้นที่เรามีอยู่แล้วก็จะโดดเด่นนะครับผมต่อกันที่บอน ลูกไม้ ใบไผ่กระถางนี้นะครับผม นี่ครับอันนี้สำหรับคนที่ชอบแบบสีชมพูเข้มๆนะครับผม บอนสีใบไผ่กระถางนี้มีด้วยกันทั้ง4ต้นนะครับผมเอาไปอยู่ที่350รวมส่งนะครับผม ถ้าใครชอบไม้ใบไผ่นะครับผมลองดูนะครับ แล้วมาดูกันที่บอนปีกกินรีนะครับผมตัวนี้ กระถางนี้นะครับมีอยู่2ต้นแม่เลยนะครับผมกระถางนี้จะขายอยู่ที่450รวมส่งนะครับจริงๆแล้วบอนตัวนี้เป็นบอนซุนซื่อเหลียงนะครับผมนี่ แต่ว่าขายในนามปีกกินรีไซส์แม่พันธุ์นะครับ เอาเป็นว่าโปรดติดตามไว้นะครับผมเพราะว่าผมจะมี คลิปต้นไม้อื่นๆนั้นมาให้สะสมหรือว่ามาให้รับชมเรื่อยๆนะครับผม ใครชอบบอนตัวไหนก็สามารถที่จะ ทักทายสอบถามรายละเอียดขอรูปเพิ่มเติมก็ได้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามเจอกันคลิปหน้านะครับ